สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับวันนี้ผมก็จะมีเว็บเคลมมาให้เพื่อนอีกแล้วนะครับซึ่งจะเป็นการอัปเดตการถอนด้วยแล้วก็จะมาสอนวิธีการเคลมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับเว็บไซต์ตรงนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างนานแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาอัปเดตให้เพื่อนเท่าไหร่เนาะก็มีเพื่อนๆขอมาก็เดี๋ยวจะทำการอัปเดตให้เพื่อนดูเลยว่ามันยังสามารถถอนได้อยู่หรือเปล่านะครับผมโอเคด้านล่างก็สามารถเข้ามาสมัครได้เลยนะครับอีเมลที่ใช้ในการสมัครผมแนะนำให้อีให้เป็นอีเมลที่เราสมัครกระเป๋า FaucetPay เนาะเพราะว่า เวลาการถอนนะครับอีเมลจะได้ตรงกันนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เพื่อนสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ใครที่มีอีเมลเข้าก็ให้เข้าไปยืนยันอีเมลด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สามารถถอนได้นั่นเองนะครับผม ใครที่อีเมลเข้าช้าก็อาจจะรอประมาณสักหนึ่งวันนะครับก็เคลมรอไปก่อนก็ได้นะครับหรือใครที่เข้าเร็วก็รีบ เข้าไปยืนยันเลยนะเพราะว่าตัวนี้นะครับเคลมไม่กี่ครั้งก็สามารถถอนได้แล้วนั่นเองนะครับผม โอเคก็ไปเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกให้เพื่อนไปที่คำว่า Daily Bonus ตรงนี้นะครับ Daily Bonus ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราล็อกอินทุกวันนะครับอันนี้ผมก็พลาดไปแล้วก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับใครที่ล็อกอินทุกวันนะครับ เขาจะมีไม่แน่ใจว่าสูงสุดเท่าไหร่นะแต่มันจะเป็นวันที่บวกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวของเปอร์เซ็นต์การเคลมโบนัสตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามวันที่เราล็อกอินนั่นเองนะครับใครที่พลาดไปหนึ่งวันในการล็อกอินนะเขาก็จะเริ่มนับศูนย์ใหม่เหมือนผมนั่นเองนะครับผมตอนนี้คนเล่นอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนแล้วก็ยังมีคนเล่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ วิธีการกดก็ให้เพื่อนกด ในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะผมเพิ่งกดไปสักพักนี้นะครับก็ กดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำตามแคปชั่นปกติเลยนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ จะเป็นการเคลม ครั้งละประมาณ ห้าสิบจุดเจ็ด เหรียญนะครับผมแล้วก็จะได้ประสบการณ์หนึ่งครั้งจะได้บวกหนึ่งแต้มนะครับ วิธีการก็คือให้เพื่อนกดตรงนี้นะครับสีส้ม collect your reward ตรงนี้ แล้วก็แก้แคปชั่นให้เรียบร้อยนะครับเลือกตัวที่กลับหัวนะครับผม หนึ่ง แล้วก็ สี่ เจ็ด แปดนะครับเลือกสี่ แล้วก็เจ็ด แปดตามตัวภาษาอังกฤษที่ขึ้นมานะครับผม หลังจากนั้นให้เพื่อนนะครับไปที่เคลมนะครับหรือว่าบูทก็ได้แล้วแต่นะครับ กดบูทเลย เราก็จะได้รับเหรียญแบบนี้นะครับเข้าสู่กระเป๋าของเว็บไซต์นั่นเอง โอเคทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับก็ระหว่างรอห้านาทีนะ ก็ไปดูในส่วนต่อไปนะครับ ไปดูในส่วนของ พี ที ซี นะครับ พี ที ซี ก็จะมีให้เราเลือกทำค่อนข้างเยอะเลยแต่ผมแนะนำให้เพื่อนทำทุกตัวเลยนะเพราะว่ามันจะง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับการหาเหรียญนั่นเองนะครับสมมุติว่าผมดูสิบวินาทีนะครับผมจะได้รับเหรียญยี่สิบเหรียญนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็จะมีนับถอยหลังตรงนี้นะครับ ข้างบนนะประมาณ สิบ วินาทีให้เราดู พอครบแล้วเขาจะขึ้น captcha มาให้เราแก้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เลือกตัวที่หัวทิ่มนะครับ เลือกตัวที่หัวทิ่มเลย กด Verify ด้านล่างเขียวๆนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็รอเขารันให้เหรียญเรานั่นเองนะครับ ใครถ้าเน็ตถ้าเน็ตใครเร็วก็อาจจะไวหน่อยนะครับผม อันนี้เน็ตผมค่อนข้างช้านะครับ อ่ะก็จะโชว์ได้แบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็น short link short link ตรงนี้นะครับ แนะนำให้ทำตัวที่ง่ายๆนะครับ ก็ตัวยากให้ผ่านไปเลยเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาในการทำเว็บไซต์ตัวอื่นนั่นเองนะครับ ตัวง่ายๆมันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ทำวันละหนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้รับ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค ลองกดดูหนึ่งครั้งนะครับ มิตี้ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะ จะมีคำว่า click here to continue แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะครับ จะมีคำว่า click here to continue อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะมีในส่วนของแก้แคปชั่นฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็นไฟจราจรนะครับ ติ๊กให้หมดเลย แล้วก็ติ๊ก click here to continue อีกรอบหนึ่ง แล้วก็รอประมาณ หก วินาทีนะครับ พอครบแล้วนะก็กด get link ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็รออีกประมาณ ห้า วินาทีนะครับ อพอครบแล้วก็กด get link ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อย เขาก็จะโอนเหรียญให้เราแบบนี้นั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้มาดูในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ contest ก่อนนะครับ contest ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเพื่อนมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็เข้าไป referral ตรงนี้นะครับ เราสามารถเชิญเพื่อนเพื่อรับอันดับแล้วก็แลกเหรียญได้นั่นเองนะ สมมติว่าเพื่อนๆเชิญเพื่อนได้ สิบห้า คนนะครับ ก็จะได้รับรางวัลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผมเขาจะสรุปทุกๆ เจ็ด วัน ทุกๆ หนึ่ง สัปดาห์นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนการถอนนะครับ ไปที่ตรงนี้เลย การถอนนะครับผมแนะนำเป็นกระเป๋า Faucet Pay เนาะ เพราะว่าขั้นต่ำเขาน้อยที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เหรียญ อันนี้ก็ตามใจเพื่อนๆเลยว่าจะถอนเหรียญอะไรนะครับ อย่างผมก็ ลองเทสถอนตัวของ Digibyte นะครับ ลอง Digibyte ก่อน ก็ผมจะ ใช้เหรียญทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ขั้นต่ำของเขา ขออภัยครับ ผมกดผิด เอาใหม่ ก็เลือก Faucet Pay นะครับ แล้วก็เลือก DigiByte นะครับ ขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับผม แต่ถ้าเป็นกระเป๋าอื่นก็จะเป็น หมื่น นะครับ ก็ถือว่าสูงเกินไปนะครับ วิธีการถอนก็คือให้เราใส่อีเมลที่เราสมัครกระเป๋า FaucetPay นะครับผมให้ตรงกัน แล้วก็กดคำว่าถอนได้เลยนะครับ ผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ดี จี บี นะครับผม ตรงนี้เขาจะมา confirm ให้เราก่อนว่าเราจะได้รับเหรียญประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค กด confirm อีกรอบหนึ่งนะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเขาส่งเหรียญให้เราทั้งหมดเลยเป็นที่เรียบร้อยเข้ากระเป๋าทันทีนะครับผม โอเค ทีนี้เราไปเช็คในกระเป๋า FaucetPay กันโอเค เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับ Receive Form ก็หมายถึงว่าเว็บไซต์ที่เราถอนเข้ามานะครับผม ก็จะเป็นเว็บ CoinPayZ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหรียญ ดี จี บี ที่ผมได้ถอนเข้ามานะครับ เต็มจำนวนเลยไม่เสียค่าธรรมเนียมแม้แต่เหรียญเดียวนะครับผม โอเค ก็เว็บไซต์ตรงนี้ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับผม แล้วก็จะเป็นเว็บที่ค่อนข้างเสถียรพอสมควรเลยนะครับสำหรับผมเนาะนะครับ ใครที่เป็นสายเคลมก็แนะนำเก็บตัวนี้ไว้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เว็บไซต์ตัวอื่นเดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม